พี่น้อง แม่น้องบ่ได้เข้าสวน ข้าวเดียว ที่ว่าเคยถ่ายให้เบิ่งต้นนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเปีย
อืม
เขาเอิ้นหยังนี่พี่น้องฮู้บ่นี่ อันนี้จักแม่นบักม่วงแท้นี่เห็นบ่
ผมเมืองมันวะ
บักม่วงก็คือสีม่วงคือ สีเสือแม่น้องเลย
อันอื่นนี่คือบักเขียว
อันนี้คือบักเขียวอันนี้คือบักม่วงนี่นี่บักม่วงของแท้ป้าพี่น้องเบิ่งต้นเดียวได้นี่แพนให้เพิ่นเบิ่งนะลูก
<laughs> พูดนะ
เฮียน่ะมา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 ถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่พี่พี่
อ้าโถ
พี่ พี่ ป้าพี่น้องเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพี่ พี่น้องเบิ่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 งพี่ หลายคักหลายแน่
อืม
ไทยเพิ่นเบิ่งรอบต้นแน่ลูกพี่
เสีย
พี่ไปเอาต้นพี่ไว้ไง อยากไทยเพิ่นเห็นพี่หลายๆพี่
เออหอยหอยย้ำยางอยู่
หอยย้ำยางอยู่ ป๊าด ต้นนี้กำลังใหญ่แต่ว่าสู่ต้นนั้นบ่ได้ต้นนั้นใหญ่กว่าพี่น้องเบิ่ง มันดกหลายจนว่าไอ้พอคนเราได้เอาไม้ค้ำไว้ เราหยาดมันล่มไหมคะพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
บัดนี้แม่น้องพาชมสวน ยามแลงเด้อ อีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเบิ่ง แต่ละต้นมันบ่นี่
<laughs> โอ
เบิ่ง้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ย เอาปอแอแปรอยู่กับบี้
เอาปอยแปรนี่มื้ออื่นแม่น้องสิพาเก็บบักม่วงหมู่นี่เด้อนี่เอาไว้โดนมันมันมันสิ บ่ดีมันเป็นบักม่วงเบาเดี๋ยวแม่น้องสิเอาไปไปเฮ็ดดองเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้องสิพาเก็บเด้อ น้อยๆแน่เป็นหน่วยเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ยต้นใดก็มีแต่บักม่วงเต็มอยู่พี่พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้แม่นบักม่วง อีแหลกได้ไดบุต้นน้อยๆ หมู่นี่พี่น้อง น้อยๆแน่กระดกเต็มต้นอยู่พี่ หลายคักบ่ค่ะพี่น้องนี่ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก
แม่บอกม่วงยังเนี่ย
อันนั้นก็สิเป็นแบบเดียวกันน่ะล่ะลูกแต่ว่าหน่วยมันบ่ทันได้ใหญ่แหม
แม่นบ่ เออสีชมพูเนาะ
แม่
เกินยังก่อนบอกม่วงนกแก้วดิเขาเอิ้นเคยเคยได้ยินอยู่เด้
เอ้อบักม่วงอันเบิ่งแหน่ มันมันสิเป็นแดงหรอกกับมีเหลืองเออคือนกแก้วอีหลีเลยพี่น้อง
เออ มันคือนกแก้วยังบอกม่วงนกแก้วที่ยังนี่แหละ
เนาะคือบักม่วงนกแก้วอีหลีล่ะ มาพี่น้องมาเบิ่ง ชมสวนยามแลง โอ้ย บักม่วงเบาค่ะหลายเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้องสิเก็บไป ไปเฮ็ดดองให้กินเด้อเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง บักม่วงอันนี้ พี่น้องเบิ่งแหน่
ฮ่าโถ
ที่ห่อห่ออยู่นี่บักม่วงทั้งหมดเด้อนี่เดี๋ยวแกะให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวแกะมะม่วงให้พี่น้องดูอันนี้มันมันเป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้อง อืมแกะโลด พี่น้องเบิ่งพี่
ปาโถ เบิ่งเบิ่งกำปั้น
พี่ นี่ล่ะพี่น้องนี่ หลายหน่วยเลยเด้อนี่พี่น้องนี่กินหน่วยเดียว
อืม
กินบ่หมด
มีบดแดงพร้อม
นี่หมดแดงพร้อมสิเฮ็ดคลิปไทย อัน แง่ไข่หมดแดงให้พี่น้องเบิ่งซะบ่
โอ้พุ่นน่ะแม่ต้นนั้นแม่ ต้นพุ่นน่ะจังดก
ป๊าดมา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  โอ้ยงานนี่ก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
แต่อ่อนซ่อนเนาะ
งานเดียวนี่ อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอาเอามามามาเบิ่ง
ว่าแม่นมักองุ่นเป็นพุ่มอยู่
พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่ พี่น้องเบิ่งพี่มืออื่นแม่น้องสิเก็บแล้วเด้อนี่ โอ้เอามันสุกพี่น้อง
สุก
มันสุกนี่ เนี่ยมันสุกพี่น้อง
อืม
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่แป้นให้ เอฟ ซี เบิ่งนะเอาหน่วยนี่ก็สุก เปี้ยเปี้ย แม่บักม่วงสิสุกแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้องสิได้เก็บได้นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้องสิพาเก็บบักม่วงเด้อป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่ ดกคักดกแน่ต้นเนี่ยจนว่าได้พอคนเอาไม้ค้ำไว้ บัดนี้มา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 เบิ่งพี่บัดนี้นี่ มาขามพี่น้องเบิ่งดอกก็ออกเต็มอยู่นี่ บัดนี้มาเบิ่งหน่วยแล้วนะต้นเตี้ยเพีย เป็นบ่ <laughs> เป็นจังไดบัดที่นี่
ปลาคายังแม่ปลาคามบานบ่
อันนี้บักขามน่ะจะเป็นบักขามเกษตรพันธุ์ใหญ่ที่เขาเจ้าเอาไปดองค่ะพี่น้องเนี่ย
อ๋อ
ดกคักบ่ได้นั่งท้ายไว้แล้วพี่น้องเพี่เบิ่งเนี่ย
อืม
พุ่นน่ะ แพ้ในเพิ่นเบิ่งนะลูกเนี่ย พุ่นน่ะ ป๊าด มาบัดนี้สิพาไปเบิ่งต้นนี่หยังมามามา สิพาไปเบิ่งนี่หยังบัดนี้เอา เนี่ยทายพี่น้องเบิ่งดิ พี่น้องผู้ใดหูจักบ่หมากหยังนี่นี่แพ้ให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่เต็มต้นเลยนี่แพ้ให้เพิ่นเบิ่งแน่
ปลาคามป้อมติแม่
หมากเบน
เอาบักเบนเอานี่แหละ
นี่ล่ะต้นหมากเบนพี่น้องนี่ถ้าเบิ่งได้จักหน้อยมันสูงแม่น้องสิมาทายเบิ่งเนี่ยเนี่ยเป็นหน่วยเต็มต้นเลยพี่น้อง
แต่เคยเห็น
ต้นบักเบนค่ะนี่ต้นบักเบน ต้นบักเบนเด้อนี่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง พูดน่ะเสียงกบเสียงเขียดอันนี้มันสิเป็นทะลุมาใส่สาได้พี่น้องนี่เอามาฟังให้พี่น้องฟังเสียงกบเสียงเขียดนะ เสียงกบเสียงเขียด ป๊าดบรรยากาศแม่พี่น้องเบิ้งพี่ เสียงกบเสียงเขียดเห็นบ่พี่น้องนี่คือความสุขที่แท้จริงเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขที่แท้จริงอยู่กับธรรมชาติเปีย อันนี้แม่หนองเฮ็ดเป็นสาบัวโดยตรงมีบัวหลากหลายค่ะบางเวียนไทยเบิ่งแล้วรอบหนึ่ง คือเป็นมุมที่แม่หนองชอบที่สุดคือสาบัวค่ะพี่น้อง อ่ะริมสากับมีต้นดอกแก้วน้ำได้พี่น้อง เนี่ย ท้ายดอกแก้วริมสายเพิ่นเบิ่งนะลูกพี่ พี่ กำลังเป็นดอกเต็มเลยต้นดอกแก้วพี่น้อง บรรยากาศดีดี เดี๋ยวให้มือใด ยอดผู้ติดตามแม่หนองครบแสนเด้อแม่หนองสิ จัด ให้ เอฟ ซี เข้ามาชมสวนเรากะแม่หนองกะสิได้ อาจัดกิจกรรมให้ เอฟ ซี เที่ยวชมรอบสวนเรากะสิเฮ็ด สาปลาเลี้ยง เอฟ ซี น้ำดีบ่จ้า ผู้ใดอยากมาชมสวนแม่หนองเดี๋ยวยอด ผู้ติดตามครบหนึ่งแสนมื้อนี้นะวันนี้อยู่ที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยกว่าคนครบแสนมือใดผู้ใดอยากมาชมสวนแม่หนอง รอติดตามตอนต่อไปนะคะ